ข่าวข่าวนี้นะนะคะไม่ไม่น่าเชื่อเลย ต้องบอกแบบนี้นะนะคะว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรกันขึ้น และสหรัฐอเมริกาเองต้องมีคำตอบเนี่ยนะคะกับประเด็นเรื่องที่ทางการของไทยค่ะได้เข้าไปบุกค้นนะนะคะพื้นที่ที่บ้านคลองช้างตำบลนาเกตอำเภอโคกโพจังหวัดปัตตานี ซึ่งเนี่ยนะคะเจ้าหน้าที่ตอนนี้เขาจะมีปฏิบัติการค่ะในปฏิบัติการที่มีชื่อว่ายุทธการบ้านคลองช้าง ปรากฏว่าทางเจ้าหน้าที่เนี่ยนะคะนำทีมโดยพันเอกเอกวรินทร์นะคะชอบชูผลค่ะซึ่งเป็นโฆษกกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้าเนี่ยออกมาเปิดเผยถึงปฏิบัติการที่ว่านี้นี่แหละนั่นก็คือความคืบหน้าในกรณีที่ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาเข้าไปบังคับใช้กฎหมายในการปิดล้อมตรวจค้นน่ะนะคะกับพื้นที่บ้านคลองช้างตำบลนาเกตอำเภอโคกโพจังหวัดปัตตานีโดยเรียกยุทธการที่ว่านี้ว่ายุทธการบ้านคลองช้างค่ะแล้วก็ไปเจอกับที่พักพิงชั่วคราวกลุ่มก่อความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยเพิ่มสองจุดด้วยกันโดยส่ง อี โอ ดี แล้วก็สุนัขทหารนั่นนะคะเข้าไปเคลียร์ระเบิดรอบพื้นที่เลยปรากฏว่าที่มันเป็นประเด็นท่านผู้ชมก็คือพบถุงซึ่งมีโลโก้คำว่า ยูเซด อยู่ไปโผล่ปะปนอยู่กับข้าวของของคนร้ายค่ะซึ่งเนี่ยนะคะสำหรับถุงโลโก้คล้ายกับ ยูเซด เนี่ยที่โผล่ในที่พักพิงเนี่ยนะคะของกลุ่มก่อความไม่สงบในช่วงที่ทางเจ้าหน้าที่นั้นเขาเข้าไปกระชับพื้นที่เนี่ยนะคะแล้วก็ได้พบนะคะที่พักพิงพร้อมกับข้าวของเครื่องใช้ของกลุ่มก่อเหตุรุนแรงและเจ้าหน้าที่เองยังพบนี้ด้วยถุงพลาสติกเนี่ยนะคะที่เรียนท่านผู้ชมกันไปนี่แหละคือถุงพลาสติกที่มีตัวอักษรภาษาอังกฤษค่ะกับคำว่า ยูเซด หรือว่า United States Agency for International Development หรือที่เรียกกันเป็นภาษาไทยก็คือองค์กรเพื่อการพัฒนาระหว่างประเทศของสหรัฐอเมริกาซึ่งสำหรับองค์กรองค์กรนี้นะคะท่านผู้ชมคะถือว่าเป็นหน่วยงานอิสระของรัฐบาลกลางสหรัฐค่ะที่รับผิดชอบนะคะการให้การสนับสนุนระหว่างประเทศพลเรือนและความช่วยเหลือด้านการพัฒนาเป็นหลักทำให้หลายฝ่ายนั้นนะคะเกิดความสงสัยว่าเพราะอะไรถุงที่ว่านี้น่ะนะคะมันถึงไปโผล่ปะปนอยู่กับข้าวของเครื่องใช้ในที่พักพิงของกลุ่มผู้ก่อความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้แล้วก็ว่ากันว่าเป็นที่พักพิงของกลุ่มผู้ก่อเหตุรุนแรงด้วยเพราะปกติแล้วน่ะนะคะท่านผู้ชมคะถุงพลาสติกน่ะนะคะที่มีข้อความของหน่วยงานแบบนี้น่ะนะคะซึ่งเป็นหน่วยงานองค์กรในสหรัฐอเมริกาเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเป็นถุงที่แจกให้กับกลุ่มผู้ที่เข้าร่วมกิจกรรมที่จัดขึ้นโดยองค์กรองค์กรนี้ค่ะไม่ได้มีการแจกแบบสุ่มสี่สุ่มห้าเพราะฉะนั้นน่ะนะคะสหรัฐอเมริกาเองต้องตอบคำถามว่ามันเกิดอะไรกันขึ้น กลุ่มก่อความไม่สงบและพวกบรรดาหัวรุนแรงเนี่ยถึงได้มีถุงเนี่ยนะคะขององค์กรเพื่อการพัฒนาระหว่างประเทศของสหรัฐอเมริกาเนี่ยอยู่ในช่วงที่ทางเจ้าหน้าที่เขาเข้าไปตรวจสอบในพื้นที่ค่ะ รอคำตอบของสหรัฐอเมริกากันนะคะท่านผู้ชมคะว่าสหรัฐอเมริกานั้นจะตอบเรื่องนี้ว่าอย่างไรค่ะซึ่งเนี่ยนะคะในการตรวจพบที่พักพิงชั่วคราวของกลุ่มผู้ก่อเหตุรุนแรงนั้นเนี่ยนะคะทางเจ้าหน้าที่ชุดเก็บกู้แล้วก็ตรวจพิสูจน์วัตถุระเบิดหรือว่า อี โอ ดี กับทางชุดสุนัขทหารหน่วยเฉพาะกิจอโนไทยเนี่ยเขาเข้าไปตรวจสอบเนื่องจากเกรงว่าจะมีการวางระเบิดเนี่ยนะคะดักเอาไว้บริเวณที่พักพิงชั่วคราวเนี่ยจำนวนสองจุดที่ตรวจพบโดยจุดแรกเนี่ยนะคะก็จะเป็นลักษณะป้อมเล็กๆเนี่ยนะคะสำหรับเข้าเวรยามแล้วก็มีเสบียงอาหารและของใช้ส่วนตัวรวมไปถึงพบนะคะบ่อน้ำเล็กๆสำหรับดื่มกินด้วยและจุดที่สองเนี่ยนะคะที่เข้าไปเคลียร์พื้นที่เนี่ยก็จะเป็นที่พักชั่วคราวคือมีสภาพเก่าไม่มีการใช้งานมานานและจากนั้นเนี่ยนะคะเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเนี่ยเขาก็เข้าไปดำเนินการรวบรวมวัตถุพยานและก็หลักฐานต่างๆอย่างละเอียดเพื่อตรวจหาเนี่ยนะคะความเชื่อมโยงของกลุ่มผู้ก่อเหตุรุนแรงแล้วก็ไปพบนี่แหละไอ้ถุงโลโก้คล้ายกับ USAID เนี่ยนะคะโผล่ที่ที่พักพิงค่ะก็เลยทำให้เป็นข่าวกันออกมาว่ามันเกิดอะไรกันขึ้นมีความเกี่ยวโยงกันหรือเปล่ากับองค์กรของสหรัฐอเมริกากับผู้ก่อความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะซึ่งถือว่าเป็นข่าวใหญ่เลยทีเดียวนะคะท่านผู้ชมคะแต่ว่าไม่ได้เป็นประเด็นในหน้าหนังสือพิมพ์นะแต่ว่าในโลกออนไลน์ค่ะอย่าง Thailand Vision เองเนี่ยนะคะก็มีการนำเสนอข่าวข่าวนี้กันเอาไว้ท่านผู้ชม และเมื่อมีข่าวนี้กันออกมาค่ะวันนี้เนี่ยนะคะบรรดาเพจต่างๆโซเชียลต่างๆนั้นให้ความสนใจเลยทีเดียวอย่าง เดอะพิซซ่าเมตตาดีค่ะก็ลงเอาไว้ว่าแปลกตรงไหน กับอีกเพจหนึ่งท่านผู้ชม ก็คือนะคะในเพจปราดสามสีค่ะลงเอาไว้ว่าอุ๊ยถุง USAID ในมือผู้ก่อการร้ายงานนี้สหรัฐน่าจะมีคำตอบนะครับนี่แหละค่ะหลายคนรอคำตอบเลยจากทางสหรัฐอเมริกาว่าจะตอบคำถามเหล่านี้ ว่าอย่างไรนะคะน่าสนใจเลยทีเดียว